เปลี่ยนจอ iPhone 11 ทำกันเองง่ายๆ มาดูกันเลย เคสนี้นะคะ ลูกค้าหน้าจอแตกค่ะ มาติดต่อที่ Strawberryit เคสสาขาหน้าเทคโน ขั้นตอนแรกนะคะ ช่างทำการไขน็อตก้นออกมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆ แกะจอเก่าออกมาค่ะ ช่างของเราตรวจสอบข้อมูลดูแล้วเนี่ย ตัวเครื่องอย่างอื่นเนี่ยไม่พบปัญหานะคะ มีปัญหาแค่หน้าจอแตกเท่านั้นเองสำหรับเคสนี้นะคะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนจอกับเราเนี่ยรอรับได้เลยค่ะ สินค้าของเรารับประกันทุกรายการซ่อมด่วนรอรับได้เลย ไขน็อตแพจอเก่าออกมานะคะ ระวังโดนตัวแพเซ็นเซอร์นะคะ หลังจากนั้นช่างนะคะทำการก๊อปตัว two-tone ค่ะ แล้วก็ก่อนจะใส่จอใหม่ลงไปเนี่ยช่างได้ทำการลองจอใหม่ก่อนนะคะ ว่าใช้งานได้ปกติไหม หากว่าจอใหม่นะคะ ใช้งานได้ถึงจะทำการประกบจอลงไปในเครื่องค่ะ สินค้าของเรารับประกันทุกรายการนะคะ ซ่อมด่วนรอรับได้เลย ลูกค้าคนไหนต้องการซ่อมติดต่อ Strawberryit เคสสาขาหน้าเทคโนนะคะ เคสนี้ซ่อมแล้วจอกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ยังไงคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปงานซ่อมเกี่ยวกับเครื่องรุ่นไหนฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ